สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลงทุนอะไรดี วันนี้เราจะพาไปดูหนึ่งในอุตสาหกรรมที่ถือว่าเป็นเส้นเลือดใหญ่ของโลกยุคใหม่ นั่นก็คืออุตสาหกรรมชิปหรือ Semiconductor หลายคนคงทราบดีว่าชิปคือหัวใจของเทคโนโลยี ตั้งแต่สมาร์ทโฟน รถยนต์ไฟฟ้า ไปจนถึงปัญญาประดิษฐ์ แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือ ไม่ใช่ทุกบริษัทในตลาดชิปจะเติบโตไปในทิศทางเดียวกัน บางบริษัททะยานขึ้นไปอยู่แถวหน้าของโลก ในขณะที่บางบริษัทกลับถูกทิ้งไว้ข้างหลัง วันนี้เราจะเจาะลึกกันครับว่าทำไมถึงเกิดความแตกต่างแบบนี้ และใครบ้างที่เป็นโอกาส และใครบ้างที่เป็นความเสี่ยง ถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 5 ปีก่อน หากมีใครบอกว่าหุ้น Nvidia จะขึ้นถึง 1,500%หลายคนคงหัวเราะเพราะตัวเลขนั้นแทบจะเป็นไปไม่ได้ แต่วันนี้มันเกิดขึ้นจริงแล้ว ในขณะเดียวกัน บริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง Intel ที่เคยเป็นเบอร์หนึ่งของโลกชิป กลับกลายเป็นผู้แพ้ ราคาหุ้นลดลงไปกว่า 50%รายได้หดตัว กำไรติดลบ และอัตรากำไรขั้นต้นก็ลดลงอย่างต่อเนื่อง ภาพที่เราเห็นอยู่นี้กำลังสะท้อนว่า อุตสาหกรรมชิปกำลังแยกออกเป็น 2 โลก โลกหนึ่งคือ โลกของ AI ที่กำลังเติบโตอย่างรุนแรง และอีกโลกหนึ่งคือโลกดั้งเดิมหรือ Legacy ที่กำลังเผชิญปัญหาการถดถอย Nvidia กลายเป็นผู้นำที่ชัดเจนในยุค AI ด้วยการครองตลาด GPU เกือบทั้งหมด บริษัทประกาศรายได้กว่า 130 พันล้านดอลลาร์ในปี 2024 ซึ่งโตมากกว่า 2 เท่าเมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า และที่สำคัญคืออัตรากำไรสุทธิเกือบ 56%เรียกได้ว่าไม่เพียงแค่โตเร็ว แต่ยังทำกำไรได้สูงอย่างมหาศาล หุ้นของ Nvidia จึงทะยานขึ้นมากกว่า 1,500%ในเวลาเพียง 5 ปี ในขณะที่ Intel ยังคงยึดติดกับธุรกิจดั้งเดิม ทั้งการผลิตชิปสำหรับ PC และเซิร์ฟเวอร์ แม้จะพยายามลงทุนปรับโครงสร้างและสร้างโรงงานใหม่ แต่รายได้ก็ยังคงติดลบ หุ้นร่วงลงไปกว่าครึ่งใน 5 ปี มันสะท้อนวิกฤตอัตลักษณ์ของบริษัทว่าจะสามารถก้าวเข้าสู่โลก AI ได้จริงหรือไม่ อีกบริษัทหนึ่งที่น่าจับตาคือ Broadcom แม้ไม่ได้เติบโตหวือหวาแบบ Nvidia แต่ก็เติบโตอย่างมั่นคง หุ้นขึ้นเกือบ 900%ใน 5 ปี จุดแข็งของ Broadcom คือ การซื้อกิจการเชิงยุทธศาสตร์ เช่นการซื้อ VMware และการครองตลาดเครือข่ายและโครงสร้างพื้นฐาน Broadcom จึงมักถูกมองเป็นหุ้นสำหรับนักลงทุนที่ชอบความมั่นคง และกระแสเงินสดแข็งแรง มากกว่าจะเป็นหุ้นที่โตหวือหวา Qualcomm ยังคงแข็งแกร่งในตลาดโทรศัพท์มือถือและ IoT รายได้โตเกือบ 9%ต่อปี แม้จะไม่หวือหวา แต่ก็มีฐานที่มั่นคง และมีกำไรสม่ำเสมอ บริษัทนี้อาจไม่ใช่ดาวเด่น แต่ก็เป็นขุมพลังเงียบที่อยู่ในระบบนิเวศของเทคโนโลยีที่ขาดไม่ได้ ส่วน AMD นับว่าเป็นผู้เล่นที่อยู่ตรงกลางระหว่าง Nvidia และ Intel รายได้ยังคงเติบโตต่อเนื่องกว่า 13%จุดเด่นคือความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่สามารถแข่งขันกับ Intel ได้ และยังรุกหนักในตลาด AI และ Gaming แต่ด้วย margin ที่ยังต่ำกว่า Nvidia จึงยังไม่สามารถก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำได้เต็มตัว ถ้าเราจะเลือกลงทุนในหุ้นชิป เราต้องมองทั้งจุดแข็งและความเสี่ยงของแต่ละบริษัท Nvidia เป็นราชาแห่ง AI มีการเติบโตเร็วและกำไรสูง แต่ราคาหุ้นก็สะท้อนความคาดหวังมหาศาลทำให้ valuation แพงมากและผันผวนสูง อีกทั้งยังขึ้นอยู่กับลูกค้ารายใหญ่ไม่กี่ราย Intel แม้จะมีขนาดใหญ่และโรงงานผลิตเป็นของตัวเอง อีกทั้งยังได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลสหรัฐ แต่การเติบโตช้าลง ขาดทุนบ่อย และส่วนแบ่งการตลาดที่หดตัวทำให้ความเสี่ยงสูงมากสำหรับนักลงทุนที่หวังผลตอบแทนเร็ว Broadcom มีจุดแข็งด้านกระแสเงินสดและการกระจายความเสี่ยง แต่การเติบโตเริ่มช้าลง และพึ่งพาการซื้อกิจการเป็นหลัก ขณะเดียวกันหนี้สินก็สูงขึ้นหลังจากดีลใหญ่ๆ Qualcomm ยังคงแข็งแกร่งในตลาดโทรศัพท์มือถือและ IoT รายได้โตเกือบ 9%ต่อปี แม้จะไม่หวือหวา แต่ก็มีฐานที่มั่นคง และมีกำไรสม่ำเสมอ บริษัทนี้อาจไม่ใช่ดาวเด่น แต่ก็เป็นขุมพลังเงียบที่อยู่ในระบบนิเวศของเทคโนโลยีที่ขาดไม่ได้ ส่วน AMD ถือว่ามีศักยภาพสูงโดยเฉพาะในตลาด AI และ Data Center แต่การแข่งขันกับ Nvidia และการพึ่งพาการผลิตจาก TSMC ทำให้มีข้อจำกัด ส่วนอัตรากำไรก็ยังต่ำกว่า Nvidia อย่างชัดเจน การเติบโตของตลาดชิปยังขึ้นอยู่กับปัจจัยมหภาคด้วย ด้านบวกคือ การเติบโตของ AI Cloud Computing การขยายตัวของรถยนต์ไฟฟ้าและ gaming แต่ด้านลบคือ ความเสี่ยงจากดอกเบี้ยที่ยังสูง เงินเฟ้อ และความขัดแย้งระหว่างประเทศ โดยเฉพาะสหรัฐและจีนที่แข่งขันกันเรื่องเทคโนโลยี ปัจจัยเหล่านี้อาจทำให้บริษัทชิปบางรายได้ประโยชน์มหาศาล ในขณะที่บางรายถูกกีดกันและเติบโตได้ยากขึ้น หากวันนี้ต้องเลือกลงทุนในหุ้นชิป ตัวเลือกก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณเป็นนักลงทุนแบบไหน ถ้าคุณเชื่อในอนาคตของ AI และพร้อมรับความเสี่ยงกับความผันผวน Nvidia คือผู้นำที่ชัดเจน ถ้าคุณอยากได้หุ้นมั่นคง กระแสเงินสดดี Broadcom อาจเหมาะกับคุณ ถ้าคุณเชื่อในการฟื้นตัวระยะยาว Intel และ Qualcomm อาจเป็นทางเลือก และถ้ามองหาม้าดำ AMD คือหุ้นที่น่าจับตามอง ทั้งหมดนี้สะท้อนว่าตลาดชิปไม่ได้เติบโตเท่ากัน และการเลือกลงทุนต้องเข้าใจทั้งโอกาสและความเสี่ยง ทั้งหมดนี้คือภาพรวมของตลาดชิปที่ผมอยากเล่าให้ฟังนะครับ แต่ขอย้ำอีกครั้ง วันนี้ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนนะครับ เพื่อนๆต้องศึกษาข้อมูลและตัดสินใจด้วยตัวเองเสมอ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่าบริษัทชิปตัวไหนคือโอกาส และตัวไหนคือความเสี่ยง ลองคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันครับ